สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูตาลอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ เป็นไงกันบ้างคะ การเรียนออนไลน์ที่ผ่านมา รู้สึกว่าจะเบื่อกันหรือยังเอ่ย อย่าเพิ่งเบื่อครูตาลนะคะ วันนี้ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ครูตาลมีการทดลองสนุกๆมาฝากนักเรียนอีกแล้วค่ะ จากครั้งที่แล้วที่คุณครูได้ทำการเรียนการสอนในเรื่องของการนำความร้อนของวัสดุนะคะ นักเรียนได้กลับไปทบทวนความรู้กันบ้างไหมคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของการนำไฟฟ้าของวัสดุค่ะ การนำไฟฟ้าของวัสดุคืออะไร การนำไฟฟ้าของวัสดุ คุณครูเคยได้สอนไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ถ้านักเรียนจำไม่ได้ วันนี้เราจะมาทบทวนในเรื่องของการนำไฟฟ้าของวัสดุไปพร้อมๆกันค่ะ เรื่องสมบัติการนำไฟฟ้า นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าการนำไฟฟ้าคืออะไร วัสดุประเภทไหนบ้างคะที่สามารถนำไฟฟ้าได้ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะคะ การนำไฟฟ้าของวัสดุ เป็นสมบัติของวัสดุที่พลังงานไฟฟ้าสามารถถ่ายโอนผ่านวัสดุชนิดนั้นได้ หากใช้สมบัติการนำไฟฟ้าของวัสดุเป็นเกณฑ์ จะจำแนกวัสดุเป็น2ประเภทดังนี้ ประเภทที่ 1 วัสดุที่นำไฟฟ้า หรือเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ดี ประเภทที่ 2 วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้า หรือเรียกว่าฉนวนไฟฟ้า คือวัสดุที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้ ยกตัวอย่างนะคะนักเรียน สายไฟที่อยู่ด้านหลังอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดที่อยู่ในบ้านเรา นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่า สายไฟนั้นจะมีส่วนประกอบด้วยกัน2ส่วนด้วยกัน คือส่วนที่เป็นตัวเสียบหรือปลั๊ก ซึ่งทำจากวัสดุประเภทโลหะ เช่น ทองแดง เงิน เหล็ก เป็นต้น เนื่องจากวัสดุประเภทนี้เป็นวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ เป็นสมบัติจำพวกการนำไฟฟ้า หรือตัวนำไฟฟ้า ส่วนที่ 2 จะเป็นสายไฟที่ต่อยาวไปสู่เครื่องใช้ไฟฟ้า นักเรียนจะสังเกตได้ว่าบริเวณด้านนอกของสายไฟนั้นจะห่อหุ้มด้วยพลาสติกหรือยาง วัสดุประเภทนี้เป็นวัสดุที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้ หรือเราเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านั่นเองค่ะนักเรียน เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ทบทวนความรู้เรื่องการนำไฟฟ้าของวัสดุไปแล้ว นักเรียนพอที่จะเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย วันนี้ครูตาลมีกิจกรรมการทดลองเรื่องการนำไฟฟ้าของวัสดุมาฝากนักเรียนกันด้วยค่ะ เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะสำหรับการทดลองเรื่องการนำไฟฟ้าของวัสดุ อุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้นะคะ 1. เศษผ้า 2. แผ่นพลาสติก 3. กระดาษ 4. คลิปหนีบกระดาษ 5. เหรียญ 6. ตะปู 7. หนังยาง 8. ถ่านไฟฉาย 9. หลอดไฟ LED และ 10 ชุดทดลองการนำไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทดลองกันเลยนะคะ มาดูขั้นตอนการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นที่1นะคะก็คือเดี๋ยวเราจะนำถ่านทั้ง2ก้อนเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในกระบะถ่านนะคะ เพื่อที่จะเป็นกระแสไฟฟ้าให้กับตัวหลอดไฟตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปกันเลยค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้พลังงานไฟฟ้าแล้วนะคะ ก็คือไฟฟ้าที่ได้จากฐานนี้นะคะ โดยพลังงานตัวนี้เนี่ยจะส่งผ่านกระแสไฟ2สายนี้นะคะ ก็คือสายขั้วลบกับสายขั้วบวกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำ สายขั้วลบนะคะ ปากคีบตัวนี้เนี่ย เสียบนะคะ หรือคีบไปที่หลอดไฟ LED นะคะ เพื่อที่จะทดสอบดูว่าไฟฟ้าใช้งานได้ไหมนะคะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตปิดไฟแป๊บหนึ่งนะคะค่ะ ปิดไฟแล้วนะคะ ก็จะมืดนิดนึงนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาขั้วลบตัวนี้นะคะ เสียบไปที่ขั้ว LED นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะว่าหลอดไฟ LED ติดไฟนะคะ เนี่ยเราเรียกว่าวงจรแบบนี้เราเรียกว่าวงจรไฟฟ้าที่สมบูรณ์แล้ว ก็คือมีทั้งกระแสไฟลบ แล้วก็กระแสไฟบวก โดยจะมีตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟนะคะ นี่คือการนำไฟฟ้า ทีนี้ในการทดลองเรื่องการนำไฟฟ้าของเราเนี่ยเราจะดูวัสดุนะคะว่าแต่ละชนิดวัสดุแต่ละชนิดที่เรานำมาเนี่ยมันมีสมบัติที่จะเป็นตัวนำไฟฟ้าหรือเปล่านะคะ ทีนี้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณครูก็จะนำวัสดุแต่ละชนิดที่คุณครูเตรียมไว้เมื่อกี้นี้ มาทำการหนีบนะคะ หนีบเข้ากับตัวขั้วลบนะคะ แล้วก็จะนำตัววัสดุเนี่ยไปต่อตรงบริเวณหลอดไฟ LED ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติหลอดไฟ LED ติดปุ๊บแสดงว่าวัสดุตัวที่เรานำไปต่อเนี่ยเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะ แต่ถ้าสมมุติ หลอดไฟ LED ไม่ติดนะคะ แสดงว่าวัสดุตัวที่เรานำไปต่อเนี่ยเป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะคะ เริ่มที่ตัวแรกค่ะ ตัวแรกก็คือตะปูนะคะ เราก็จะหนีบตะปูไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปต่อ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะนักเรียน หลอดไฟติดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุตัวที่2กันค่ะ วัสดุตัวที่2นะคะ เป็นริบบิ้นผ้าค่ะ แตะค่ะ หลอดไฟไม่ติดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุตัวที่3กันค่ะ วัสดุตัวที่3ค่ะ เหรียญค่ะ เหรียญ25 สตางค์ เอาไปแตะกันนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ หลอดไฟ LED ติดนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุตัวต่อไปกันค่ะ ตัวต่อมานะคะเด็กๆ หนังยางค่ะ หนังยางรัดแกง เด็กๆคิดว่ามันจะติดไฟไหมคะ เราลองมาดูกันนะคะ แตะลงไปค่ะ ไม่ติดไฟนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุตัวต่อไปกันค่ะ ค่ะ กระดาษค่ะเด็กๆ มาดูกันนะคะ เป็นไงคะเด็กๆ เป็นไงคะ ไม่ติดไฟนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุตัวต่อไปกันค่ะ คลิปหนีบกระดาษค่ะเด็กๆ นักเรียนคิดว่าจะติดไหมเอ่ย มาดูกันค่ะ ติดไฟนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รับชมวิดีโอการทดลองที่คุณครูได้เอามาให้ดูแล้ว คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะพอเข้าใจกันบ้างนะคะ ทีนี้หลังจากการชมการทดลองไปแล้วนี้ คุณครูอยากให้นักเรียนมาช่วยคุณครูสรุปผลการทดลองนิดหนึ่งค่ะ จากการทดลองที่เราได้ทดลองไปนี้ เราสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่า วัสดุแต่ละชนิดมีคุณสมบัติในการนำไฟฟ้าแตกต่างกัน โดยเราสามารถจำแนกการนำไฟฟ้าของวัสดุออกเป็น2ประเภท ประเภทที่1 วัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้า วัสดุประเภทที่เป็นตัวนำไฟฟ้า จะสามารถ จะสามารถยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดีนะคะ จากการทดลองนี้ก็คือ 1. ตะปู 2. คลิปหนีบกระดาษ 3. เหรียญ จะเห็นได้ว่า 3 วัสดุนี้เป็นวัสดุจำพวกโลหะ ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าวัสดุจำพวกโลหะจะเป็นวัสดุที่สามารถนำไฟฟ้าได้ดีค่ะ ประเภทที่ 2 ก็คือวัสดุ ที่เป็นฉนวนไฟฟ้า วัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าจากการทดลองนี้มีด้วยกัน 3 ตัวถูกไหมคะ ก็คือ 1. เศษผ้า 2. แผ่นพลาสติก 3. หนังยาง <laughs> หนังยางนะคะ เราจะเห็นได้ว่า 3 ตัวนี้นะคะ ไม่ทำให้หลอดไฟติดนะคะ เราจึงบอกได้ว่า 3 ตัวนี้เป็นวัสดุประเภทฉนวนไฟฟ้านั่นเองค่ะ นะคะ ทีนี้จากการทดลองนี้คุณครูหวังว่านักเรียนจะพอทำความเข้าใจในเรื่องของการนำไฟฟ้าของวัสดุได้นะคะ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว นักเรียนอย่าลืมไปตอบคำถามในใบงานที่ครูส่งให้ แล้วส่งกลับมายังครูประจำชั้นกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราขอจบคลิปการสอนในเรื่องของการนำไฟฟ้าของวัสดุไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกับครูตาลใหม่ในครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ